เกษตรอินดี้สวัสดีจ้าพี่น้องกะมื้อนี้พามาเบิงเอ่อหอยเชอรี่เด้อจ้าที่เฮาได้มีการเลี้ยงไว้ตั้งแต่เดือนกลางเดือนมีนาคมเด้อจ้ามีนาตอนนี้เดือนต้นเดือนสิงหาจ้ะพี่น้องมีนาแล้วก็มาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาแล้วก็เพิ่งจะต้นเดือนก็คือเฮาเลี้ยงมาได้สี่เดือนสี่เดือนกว่าๆเด้อจ้ะก็สิพามาเบิ่งผลผลิตจ้ะพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดแน่แล้วก็จากการที่เฮาเลี้ยงเลี้ยงเริ่มทดลองเลี้ยงมาแล้วก็ศึกษาเองตั้งแต่ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็เริ่มฟักไข่แล้วก็อนุบาลก็เลี้ยงมาจนใหญ่แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอีหยังแน่เด้อจ้ะในการเฮ็ดก็สิพามาเบิ่งจ้ะมื้อนี้จ้ะก็สิเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะพี่น้อง อันสระนี่เด้อจ้ะเฮาเฮ็ดสระกว้างสองเมตรครึ่งยาวสามเมตรจ้ะอ่าปูผ้าใบแล้วก็ใส่เอ่อดินเฮ็ดให้เป็นเนินหม่องกลางเด้อจ้ะเฮ็ดลอกเลียนแบบธรรมชาติแล้วเฮาก็ได้ล้อมตะข่ายตะข่ายนี่สูงแค่เก้าสิบเซนเด้อจ้ะตับอีทเฮายังบ่ได้เลี้ยงหมาบัดนี้พอเฮาปัญหาของเฮาก็คือพอเฮาเริ่มเลี้ยงหมานะพี่น้องตอนตับอีทก็บ่ได้สังเกตบักแพนดีแพนด้าเริ่มใหญ่เด้อจ้ะหุ่นเอ่อหมาเฮาเนี่ยจ้ะมันมางมจับไปกินคู่มือจ้ะหมาสองตัวเฮาก็ว่าเอ้ามันคาบหอยมาเฮามันมาเฮ็ดอันหม่องตะข่ายเฮาล่มเฮาก็กันขึ้นใหม่เด้อจ้ะพี่น้องพอเฮากันขึ้นมันก็มุดเข้ามันมาคู่มือก็บ่ทนแต่สิไล่ก็เลยปล่อยไปเลี้ยงไปเอาซ้ำที่ว่าพอเหลือเด้อจ้ะเนี่ยจ้ะมันกำลังกินหอยอยู่เด้อจ้ะนี่จ้ะสองตัวมันนี่จ้ะเนี่ยปกติเขาสิมามาจับไปกินคู่มือจ้ะบัดนี้แฟนมาก็เลยให้มาซอยลื้อว่าสิเอาหอยนี่ไปเลี้ยงในถังอ่าสิเปลี่ยนใหม่เป็นเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยวสิปรับปรุงอ่าบ่อใหม่จ้ะเฮ็ดเป็นตั้งขอบขึ้นให้สูงใหม่แล้วก็ล้อมล้อมรั้วไม้ไผ่เนี่ยจ้ะบ่ให้หมาเขาได้บ่ให้หยังเขาได้เพราะว่าเฮาใส่ตะข่ายมันกัดขาดจ้ะอันนี้ก็คืออุปสรรคในการเลี้ยงว่าถ้าเฮาล้อมบ่ดีหยังบ่ดีต่อให้ผลผลิตมันดีจ้ะหอยเชอรี่นี่นะจ้ะมันสิอันใหญ่เร็วจ้ะนี่ตำอิดเฮาเอามาปล่อยแค่อ่าประมาณหอยเชอรี่นี่ประมาณ สองถึงสาม กิโลพี่น้องเพิ่นงมมาจากเขื่อนเพิ่นให้มาแต่อันนี้คือผลผลิตขนาดว่าหมามันจับกินคู่มือมันสิจับกินพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะจ้ะจับกินโตใหญ่ๆจังซี่จ้ะมันเอาไปกัดกินคู่มือจับกันสองโตเฉลี่ยมือละครึ่งโลว่าซั่นหมาจับกินเนี่ยจ้ะมันก็ยังเหลือเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเอ่อเฮาลงคู่กับหอยปังหอยปังนี่ตายเบิดจ้ะเพราะว่าหยังเรื่องน้ำเรื่องหยังเฮาอาจสิปล่อยธรรมชาติเอามีแต่เติมบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้หยังหอยปังเขาก็เลยอยู่อัน สังเกตว่ามันตาย ยาย นี่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหอยเชอรี่นี่ใหญ่เนี่ยจ้ะเบิ่ง นี่นี่ลูกมันเด้อจ้ะ สังเกตว่าหุ่นนี่สิเป็นลูกเขาเบิดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จังสีนี่หมาเขาจับกินนี่แทบสิบ่เหลือ อ่ะหุ่นนี่พี่น้องหุ่นนี่เป็นหุ่นที่ว่าเขาเพาะขึ้นมาเบิดเพราะว่ารุ่นนี้เขาบ่ได้ปล่อยเลยเด้อจ้ะเขาสิปล่อยแต่ตอนเขาปล่อยเขาปล่อยแต่ตัวใหญ่ประมาณนี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้พี่น้องเขาปล่อยแต่ยักยักใหญ่ๆ บัดนี้พอมันเหลือนี่เขาก็เลยฮู้ว่านี่มันเป็นผลผลิตจากการที่ว่าเขาเขาเลี้ยงนี่แหละพี่น้อง ไอ <laughs> ว่าต้อง บัดนี้ พอจากการที่ว่า เขาเลี้ยงนี่เขาจับขึ้นมาได้หนึ่งกระป๋องพี่น้องเพราะว่าหมามันจับกินมันบ่จ้ะก็ถือว่าหลายอยู่จ้ะเพราะตำอิดบ่คิดว่าสิเหลือหลายปานนี้เด้อจ้ะให้เบิ่งให้เบิ่งไกลๆเด้อจ้ะนี่จ้ะ เนี่ยจ้ะ อืม อ่าหุ่นนี่เห็นเขาขายกำลังหนากินหุ่นนี่นี่สิอายุประมาณ สี่สามเดือนนี่ละจ้ะนี่ เพราะว่ามันมันต้องฟักฟักโตประมาณสิบห้ามือสองอาทิตย์แม่นบ่จ้ะมันก็เริ่มฟักเป็นตัวน้อยอืมเขาเลี้ยงมาสี่เดือนนี่หุ่นนี่นะจะเป็นหุ่นที่ว่าใหญ่ที่สุดอืม เนี่ยจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบักถามบักแพนดี้เบิ่งเด้อจ้ะนี่บักแพนดี้มาจับของแม่กินคู่มือบ่ทนสิไลก็เลยปล่อยมันจ้ะ เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นให้มาลองเฮาก็เลยลองลงเลี้ยง ใส่ไปครึ่งกระป๋องขนาดหมาจับคู่มือก็ยังเหลือเหลือเป็นกระป๋องใหญ่เลยจ้ะ บัดนี้บ่อนี่ตำอิดเอ่อประมาณเดือนเดือนหนึ่งเดือนก่อนเฮาเอาปลาดุก อ่า บิ๊กบิ๊กอุย บิ๊กอุยก็คือพันธุ์ผสมลูกผสมของรัสเซียกับปลาดุกน้ำแม่นบ่พี่น้อง ที่เขามักเลี้ยงกินในตลาดเขาก็เอามาปล่อยลอยตัวบัดนี้เขาก็เริ่มใหญ่ประมาณคืบนึงแล้วตอนลงนี่ลงโตซ้ำนิ้วนิ้วซี่กับนิ้วก้อยนี่จ้ะ ใส่บ่ทอกันนะจ๊ะบัดนี้ตอนนี้ซ้ำคืบนึงแล้วก็เลยสิจับขึ้นมา แยกเป็นอ่า บ่อปลาดุกต่างหาก อ่าแล้วก็เดี๋ยวพอพอปรับปรุงบ่อบ่อกุ้งแล้วก็สิเอาหอยเชอรี่เนี่ยไปเลี้ยงรวมกับเอ่อกุ้งฝอย จ้ะสิบ่ให้ไอ หมาหรือว่าอีหยังเขาไปลุยได้นะจ๊ะก็สิเบิ่งบัดนี้ ว่ามันสิเหลือหน่อยหลายปานใดนะจ๊ะ อันนี้เพิ่น เพิ่นสอนเอาปลาดุกเด้อพี่น้อง ก็สอนหอยบ่ได้เฮ็ดปานนี้ดอกจ้ะพี่เด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะปลาดุกหุ่น หุ่นเลี้ยงได้เดือนนึง ปลาดุกผสมน้านี่จังซี่เดี๋ยวเขาก็เก็บเก็บไว้ก่อนแต่ว่าสิใส่ไว้กับปลาดุกก่อนล่ะพี่น้องเพราะว่า ไอ้มันจังเอาลงบ่อนี่ง่ายย้ำย้ำว่าเฮาเฮ็ดบ่อแล้วจ้ะ ตอนตำอิดว่าแฟนว่าให้เอาไปลงบ่อใหญ่เลยบ่อบ่อคันคันไปงมนะจ้ะสิใส่ไว้ก่อน เฮ็ดแล้วเฮาจังเอาลงได้เลยจ้ะ ก็เพราะว่าอันถ้าหน่วยใหญ่แล้วปลาดุกเขาก็บ่กินเด้อจ้ะแต่ถ้าเป็นลูก หน่วยซ้ำนี่นี่ เขาบ่กินบ่ยุ่ง สังเกตว่าปล่อยไปไปไปเดือนหนึงแล้วก็ยังมีอันหอยน้อยหุ่นนี่หุ่นนี่ก็ยังเหลืออยู่ แสดงว่าเขาก็บ่ได้ยุ่ง แต่น้อยกว่านี้เขาก็บ่แน่ใจ แต่ว่าเขาบ่ได้เลี้ยงกับปลาดุกพี่น้องเขาเขาฝากเขาไว้ สักพักหนึ่งนะจ๊ะ ก็ พามาเบิ่งเด้อจ้ะนี่ ถ้าไผคิดสิเลี้ยงหอยเชอรี่ขายคนที่เขาประสบความสำเร็จ เอ่อเขาเอามาให้ลองกินกับรสชาติดีจ้ะเขาว่าเขาสิแคะหัวออกแล้วก็เฮ็ดใส่ถุง นะอันต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ฟิตไว้ยามสิกินก็ออกมาก้อยออกมาเฮ็ดกินกับตำบักหุ่งอหย่างซี้จ้ะแล้วก็ขายก็ได้เด้อจ้ะ อ่าเพิ่นว่าเพิ่นขายได้กำไรแล้วก็ อ่าเพิ่นว่าดีจ้ะทนเลี้ยงง่าย ก็ ลองเอาไปเป็นคลิปศึกษาเบิ่งเด้อจ้าเพราะว่านี่ก็บ่ได้ไปศึกษาอยู่หม่องใดพอฟังว่าเออ เขาเลี้ยงหอยดีเฮาก็เลยลองเลี้ยงเลย เห็นว่าง่ายเอาหยังให้กินแหน่เฮาก็ ตำอิดเฮาบ่ได้ให้อิหยังเลยเด้อจ้ะเฮาให้แต่ เอ่อ ผัก ให้แต่ผักตามที่เคยลงคลิปไว้อะจ้ะผักใบมันจังซี่แล้วก็ผักชะยาเขาก็มักแฮงเขาก็ยังยังใหญ่มาได้จ้ะบ่ได้ใช้ต้นทุนอาหารหลาย แต่ว่าพอเอ่อเดือนที่แล้วเฮามาเลี้ยงปลาดุกอาหารที่เฮาให้เฮาให้ปลาดุกเฮาบ่ได้ให้หอยเชอรี่แต่ว่าสังเกตว่าเขาออกหนวดมาขึ้นกินเฮาแนมแล้วเอาหอยก็ขึ้นขึ้นบนผิวน้ำเลยพี่น้องมากินอาหารนำปลาดุกเด้อจ้ะ อืม เพิ่งสิเลี้ยงปลาดุกได้เดือนหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านั้นเฮาเลี้ยงเป็นอินทรีย์ทั้งเบิดให้ผักให้หยังทั้งเบิด อ่าเลี้ยงหอยมาก่อนนั้นสามเดือนละเพิ่งมาเลี้ยงรวมกับปลาดุกเดือนหนึ่งก็ ยัง เหลืออยู่ก็แสดงว่า ได้อยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มีอีหยังมารบกวนคิดว่าสิได้หลายกว่านี้อยู่จ้ะ กาไผสนใจจั่งใดก็ไปเป็นคลิปศึกษาเบิ่งเด้อจ้าคลิปนี้ก็ เว้าสู่กันฟังส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า